สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เมย์จะมาแนะนำการเริ่มต้นเกี่ยวกับการเข้าฝึกในโปรแกรมนี้ว่า สิ่งที่เราต้องทำเพื่อการเรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มฝึกกัน เพื่อให้ท่านได้ประโยชน์สูงสุดจากการฝึกฝนด้วยตัวท่านเองโปรดอ่านโน้ตทุกโน้ตแล้วกดถูกใจเพื่อรับทราบและแนะนำตัวของท่านในโน้ตที่ 2 ที่ระบุให้แนะนำตัว ทำไมต้องกดถูกใจในโน้ตที่ 1 เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านได้อ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎกติกาดีแล้ว ทำไมต้องแนะนำตัวในโน้ตที่ 2 เพื่อให้เพื่อนๆในห้องได้รู้จัก รู้ว่าท่านต้องการเรียนรู้อะไร เป้าหมายที่ท่านต้องการคืออะไร ทำไมถึงอยากที่จะเข้ามาร่วมฝึกในโปรแกรมนี้ เมื่อท่านได้อ่านรายละเอียดของโปรแกรมนี้ดีแล้ว และท่านเต็มใจที่จะเข้ามาฝึก เป็นการแสดงให้เห็นถึงเจตนา และเราสามารถให้การสนับสนุนในสิ่งที่ท่านต้องการอะไรได้บ้าง ทำไมต้องกดถูกใจในโน้ตที่ 3 เพื่อยืนยันว่าท่านได้เตรียมพร้อม ซักซ้อมความเข้าใจในภารกิจ วางแผนบริหารจัดการเวลา เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ ท่านจะได้ไม่หาข้ออ้างดีๆที่จะเลิกล้ม เนื่องด้วยภารกิจในโปรแกรมนี้จะพาท่านไปในพื้นที่ที่ท่านไม่คุ้นเคย สิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้เบื้องต้นคือทำตามกฎและคำแนะนำที่ท่านไม่คุ้นเคย และให้ท่านได้เห็นตัวเองว่ามีคำถามในใจ ทำไมต้อง คนทั่วไปจะทำอะไรคิดอะไรตามความเคยชิน ทำในสิ่งที่คุ้นเคย เรียกว่าทำอะไรตามใจ พอใจก็ทำ ไม่พอใจก็ไม่ทำ ไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ อยากให้คนบอก อยากให้คนป้อนทุกอย่าง อยากเป็นผู้รับบริการมากกว่าให้บริการ อยากตำหนิติเตียนมากกว่าชื่นชมยินดี ฟังแบบไม่ได้ยิน ดูแบบไม่ได้เห็น ตีความสรุปความคิดเอาเองว่าเข้าใจ แต่จริงๆไม่ได้รู้และเข้าใจแบบ 100% นิสัยและพฤติกรรมของคนทั่วไป ส่งผลให้เขาใช้ชีวิตแบบไม่ 100% ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต โปรแกรมนี้จะพาให้เราออกจากพื้นที่เดิมๆที่เราคุ้นเคย ไปในพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคย พื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ พื้นที่แห่งความเป็นไปได้ใหม่ๆ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ สมดั่งที่ตั้งใจปรารถนา